เน่าอย่างก่อน
แต่ก่อนมันเปื่อยเฟะเลยใช่ไหม
เปื่อย
หนูเจอมาแบบมันน่ากลัวมากเลยนะ แต่นี่โอ้นี่ไม่เจ็บใช่ไหมป้า
เจ็บ
ที่ไปเอาที่บ้านเนี่ยที่บ้านยังไม่แกะอีก2 ขวด
อือฮึ
ซื้อสำรองไว้
มายังอยู่
อยู่อีก2 ขวดในขวดนี้จะหมดกินพรุ่งนี้ใช้
โอ้ ถือว่าแห้งดีเหมือนกันนะลุงนะ ลุงทำปั่นอย่างนี้กี่ครั้งกี่รอบคะกว่าจะแต่ละครั้งที่ทำความสะอาดให้ป้าเนี่ย
เอาที่3 อัน 3 ครั้งที่นั่น
สำลีชุบ
เบาหวานอยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนั้นครับ
160
160แล้วตอนนั้นไปหาหมอหมอว่าไงครับ
เป็นแผลด้วย
เป็นแผล
หมอ
ไปหาหมอที่พุทธมณฑล
อ๋อ
แล้วก็หมอก็ทำแผล
ครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลพุทธมณฑลนอนพักฟื้นมาเป็นอาทิตย์อ่ะแผลมันไม่ดีขึ้น
ครับ
แล้วตอนนี้หมอเขาก็เลยบอกว่า จะส่งตัวไปนครปฐมให้หมอใหญ่ที่นครปฐมดูอีกทีนึง เขาก็ไปนครปฐม ไปพบกับหมอหมอเขาดูแผลส่งไปเอ็กซเรย์เรียบร้อยเขาก็บอกว่าเนี่ยเอาไว้ไม่ได้แล้วมันไม่หายแล้วแหละมีแต่มันจะกินไปเรื่อยๆต้องตัดนิ้วแล้วแหละ เขาก็บอกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดยอมก็คือให้นอนพักฟื้นคืนนี้เลยเดี๋ยวคืนนี้หมอจะตัดนิ้วให้
อ๋อ
จะได้หายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้แม่เขาไม่ยอมเขาก็เลยชวนกลับบ้านเขาไม่ยอมตัด
ครับอ๋อแล้ว
กลับบ้านเถอะไปรักษาที่บ้าน
อ๋อครับตอนนั้นหมอบอกว่าไงนะป้า หมอบอกว่า ให้ จะตัดหรือไง
ตัด ก็เลยชวนมากลับบ้าน
อ๋อบอกว่าจะตัดนิ้ว ก็เลย กลับมาว่ากลับมาบ้าน
ก็แม่ฉันตัดมาแค่นี้ แล้วก็ลามครึ่งเส้นมานี่มาตัดแค่นี้ก็นึกถึงแม่ไงก็เลยไม่ตัด
ตัดกี่เที่ยวกี่เที่ยวก็ไม่หายจนยายตาย
อ๋อ
ยายเสีย
ก็เลยไม่อยากตัดว่างั้นเถอะ จิ้มลงไป แผลลึกเลยมากลุงนะ ไหนจิ้มยังไงลุงล้างยังไงครับ
ไปเลยลุง
จิ้มลงไปนี่ไง
โอ้โหลึกนั่นน่ะครับ
ลึกนี่ไงมิดเลย
โอ้โหมิดเลย
มิดเลย
ครับมิดเลยนะ
เดี๋ยว
มิดเลย
ครับเดี๋ยวโอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยนะ ป้าลุงอันแทงเข้าไปอย่างนี้ลึกอย่างนี้ป้าเจ็บบ้าง
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บวะ
ไม่เจ็บเหรอ โอ้แล้วโอ้โหแผลขนาดนี้แล้วลุงแทงงี้วันหนึ่งกี่ครั้งครับเนี่ย
หลายคน
หลายหนเลยเหรอโอ้โหไม่เจ็บด้วยนะ
ก็ต้องล้างให้มันเกลี้ยงให้มันนั่นนึงมา
ครับแล้ว ป้าเสียวบ้างไหมอย่างเงี้ย เสียวบ้างไหม
บางทีก็เสียว
เนาะไม่เสียวได้ ป้าโอ้โหนี่แผลมันจะหายแล้วเนี่ย ครับแผลมันจะสนิทแล้วนะเนี่ย โอ้โหนะครับนี่ จากแผลที่เป็นเบาหวานจากหมอที่ว่าจะตัดนิ้วนะป้านะครับ
เนี่ยถ้าหยิกเนี่ยเจ็บไหมเนี่ยป้าจิต
เจ็บ
เจ็บแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
ก่อนไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
อ๋อก่อนหน้านั้นที่มีความรู้สึกไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บ
ครับ
นี่ดอกแดกดอกแดกเหมือนกับตีนธรรมดาแล้ว
ครับ อ๋อแล้วป้ามีความรู้สึกไหมที่นิ้วตัวนี้กระดิกได้ไหม
ได้
อ๋อได้เนาะ
ได้
ครับ
ลองทำกระดิกสิ
อ๋อกระดิกได้แต่ก่อนหน้านั้นกระดิกไม่ได้เลยใช่ไหมป้า
ไม่ได้เพราะว่ามันเจ็บไม่มัน นั่นมันไม่นั่นมันไม่เจ็บ
อ๋อครับไม่มีความรู้สึกเลย นะครับ ครับจากแผลที่ว่าป้าสมจิตนะครับที่ว่าหมอที่ว่าจะตัด ขานะครับแต่กินพอลิน่าเคดีหมดไป6 ขวดนะครับตอนนี้ถือว่าแผล หายสนิทนะครับนี่ก็คือภาพล่าสุดนะครับที่ป้าสมจิต ที่ว่าหมอจะตัดขานะครับ แต่ตอนนี้ เนาะแผลหายสนิทเลยป้าเนาะ
เยี่ยมเลยอ่ะ
เยี่ยม
ไหนเหลือ 4 นิ้ว
อ๋อเนาะครับป้ายานี่ดีไหมป้า
ดี
ดีแล้วยังไงป้า
ยกมืออย่างนี้
ยกสูงสูงเยี่ยม
เยี่ยม
โอ้
เยี่ยมเยี่ยม